ส่วนการโปรแกรมช่องนะครับ ก็เสียบสายชาร์จให้เรียบร้อยนะครับ ต่อกับคอมเนาะ เปิดเครื่องนะครับ จากนั้นก็เปิดโปรแกรม ซี เอส เอฟ สิบเอ็ด ขึ้นมานะครับ เราลองโหลดข้อมูลดูนะครับ เครื่องก็จะเริ่มอ่านนะครับ ก็จะมีความถี่ที่เราโปรแกรมไว้นะครับ ช่องความถี่เราโปรแกรมไว้ ตามนี้นะครับ อยากจะโปรแกรมอะไรก็ความถี่เท่าไหร่ก็จัดไป สมมติเราลองเพิ่มหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดห้าแบบนี้นะครับ หนึ่งห้าสามจุดสี่ห้าศูนย์แบบนี้นะครับ หนึ่งห้าสามสี่ห้าศูนย์ช่องเจ็ดนะครับ เสร็จแล้วก็ลองโปรแกรมเข้าไปในเครื่องดูชุดเจ้าเครื่องก็จะอ่านนะครับ เราตั้งความถี่รอเลยเนาะหนึ่งห้าสามหนึ่งห้าสามสี่ห้าประมาณนี้นะครับ ช่องเจ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับครั้งนี้หนึ่งมาแล้วนะครับ ช่องเจ็ด
One, two, three, one, two, three.
เรียบร้อยนะครับ